รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hashtag switch.
สนับสนุนโดย บี เอ็ม ดับเบิลยู Millennium Auto สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Hashtag Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ วันนี้ค่ะจะพาพี่ก้อยกับหนูเจิ้นเขามาเสริมหล่อเสริมสวยนิดหน่อย นี่กำลังขับรถกลับบ้านแล้ว เอ๊ะแต่ไม่รู้ว่าแขกรับเชิญของจ๋าถึงหรือยังเนาะเดี๋ยวลองโทรเช็คนิดนึงค่ะ Call โย่ง
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณจ๋า
สวัสดีค่ะ ถึงไหนแล้วคะ
อ๋อนี่ผมรออยู่หน้าบ้านแล้วครับเนี่ย
เอ้าเหรอเหรอโอเคโอเค พี่กำลังจะถึงแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกันนะ ฮัลโหล ฮัลโหล เย้มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปไหนมาเนี่ย
พาน้องหมาไปอาบน้ำมาขอโทษทีช้าไปนิดนึง
อ๋อโอเคโอเคได้เลยอ๋อเดี๋ยวจะจอดตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
งั้นผมโบกให้
โอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีตัวช่วยเป็นรถคันนี้ รถที่ดีนะมันเหมือนกับเพื่อนคู่ใจที่ทำให้เรามั่นใจเวลาไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วเรื่องความปลอดภัยนี่ต้องยกให้คันนี้เลย บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ หนึ่ง ใหม่
แสดงว่าจะจอดเองผมไม่ต้องโบก
จอดเองจอดเองไม่ต้องจับด้วย เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปยืนรอดีกว่าโอเค
โอเคจ้ะ
โหนี่ทำได้ขนาดนี้เลยครับล้ำสุดๆเลย่อะ
ใช มันเหมาะมากกับคนทันสมัยอย่างเราเอออย่าโดดนะลูก
โอเค
มา
อ๋อโอเคนี่คือไปอาบน้ำมาใช่ไหมฮะ
มาอาบน้ำมาใช่ค่ะหอมไหม
อืมหอมจังโอ้โหแต่ข้างในก็กว้างมากเลยนะครับนี่ถ้าผมแบบว่าไปเล่นโปโลเอาไม้โปโลใส่หรือว่าไปเล่นคอนเสิร์ตแบบเอากีตงกีตาร์ใส่อย่างนี้สบายเลย
สบายเลยเพราะว่าเบาะมันพับได้ของเยอะก็ไม่ต้องกลัวเลยค่ะพี่โย่ง
อ๋อโอเค อืม
ไปคุยกันดีกว่าในบ้าน
โอเคได้ครับ
เย็นๆ พอนะคะ ไปหมาน้อย
ไป
Hashtag switch. Hashtag switch.
แขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ค่ะ คุณโย่งอนุสรณ์สวัสด
สวัสดีคีรับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
บอกโย่งอนุสรณ์นี่งงเลยอะ
<laughs> ผมยังงงเลยเอ๊ะไข่
ใครวะทุต
ไข่
มีผลงานตอนนี้เยอะแยะไปหมดเลยทำอะไรอยู่บ้างคะ
<laughs> ก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครช่องสามคนละขอบฟ้า
มันเป็นบทบาทยังไงที่โย่งรับในเรื่องนี้
ก็ในเรื่องชื่อปานธงเป็นเพื่อนกับชินภัทรชินภัทรก็คือคุณเกรซก็จะเป็นเพื่อนรักกันเพื่อนซีกันตั้งแต่เด็กอยู่ใต้
อือฮึ อ่า
เป็นหนุ่มใต้ทั้งคู่สวนยางติดกันแต่วันหนึ่งความสัมพันธ์สะบั้นลง
เพราะ
เพราะผู้หญิงทำให้เราสองคนเนี่ยไม่เข้าใจกันเข้าใจผิดกัน
ทีนี้ละครก็จะได้ชมกันเร็วๆนี้แหละน่าจะปีนี้เนาะ
ปีนี้ครับ
แล้วในส่วนของผลงานเพลงล่ะคะ
ก็กำลังทำอัลบั้มอยู่
อืม
คือแฟนๆอาร์มแชร์ก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่ก็เลยแบบเอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรีบทำเพราะเราก็คิดถึงอะไรเงี้ยครับ
อืม เราก็คิดถึงการร้องเพลงอ่ะมาคุยเรื่องส่วนตัวของโย่งกันบ้าง
โอเค ได้ฮะ
ดูเป็นแบบว่าหนุ่มติดติดเงียบเงียบขออนุญาตทำความรู้จักกันนิดนึงเป็นคนจังหวัด
เป็นคนจังหวัดอ่างทองครับเริ่มจำความได้ก็อยู่ที่อ่างทอง
อืม
จนถึงชั้นประถมแล้วก็เข้ามาเรียนที่สวนกุหลาบที่กรุงเทพ
แต่จริงๆไม่ได้ชื่อโย่งโย่งเป็นฉายาจริงๆนะ
ใช่อันนี้เพื่อนที่สวนกุหลาบตั้งให้ชื่อจริงๆชื่อยังเติร์กครับชื่อเติร์ก
ยังเติร์กคืออะไรอ่ะ
<laughs> คือที่บ้านเนี่ยเป็นทหารหมดเลยพ่อก็ทหารน้าก็ทหารลุง
อ่า
น้องก็มาเป็นทหารเป็นหมอทหารหลานก็ตอนนี้ก็กำลังจะเป็นทหาร
อ่า พ่อดุไหม
ดุดุตอนเด็กๆดุมากทานข้าวนี่แบบต้องนิ่งห้ามพูดคือมีช่วงหนึ่งพ่อพยายามจะให้ตื่นตีห้าทุกวันเพื่อมาวิ่ง <laughs> ผมก็เดี๋ยวก่อนพ่อใจเย็นๆนะ <laughs> พ่อจะจะซีเรียสเรื่องเวลามาก
อ่าฮะ
ไม่อยากให้กลับบ้านดึกอยากให้ตรงเวลาตอนเช้าตื่นมาออกกำลังกายก่อนทานข้าวอะไรเงี้ยให้เป็นเวลาคือด้วยความที่อยู่ในบ้านที่ระเบียบค่อนข้างจะจัดก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรา
อ่า หย่อนหน่อยแล้วกัน
หย่อนดีกว่าเลยมาชอบดนตรีชอบศิลปะ
คุณพ่อคุณแม่สนิทกับใครมากกัน
คือแม่เนี่ยจะค่อนข้างจะคุยเรื่องแบบสัพเพเหระ
อืม
เรื่องละเอียดอ่อนแต่พ่อเขาจะเป็นคนแบบเข้มนิ่ง
อืม
ไม่กลัวอะไรเลยลุยทั่วประเทศก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามองโลกเอาสองด้านมารวมกันเอาความแข็งของพ่อเนี่ยกับความละเอียดอ่อนของแม่เนี่ยมารวมกัน
ยังไง อืม เออใช่คำว่าละเอียดอ่อน
เราก็เข้าใจว่าเอ้ยมันดีนะการได้ความมุมมองแบบพ่อเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราปกป้องใครได้แต่ว่ามุมมองของแม่ทำให้เราเข้าใจคนอื่นได้ง่ายขึ้น
อ่า เป็นคำตอบที่หล่อมากนะโย่ง
<laughs>
ตอนเด็กๆก็เลยเป็นเด็กที่เรียกว่าไม่ค่อยมีวีรกรรมอะไรเท่าไหร่
แต่ไม่ได้เรียนดีแต่เรียนเก่ง
บอกว่าไม่ค่อยมีวีรกรรมแต่อะไรคือการนอนแก้ผ้าอยู่ที่โรงเรียน
<laughs> คือเด็กสวนกุหลาบเนี่ยทุกคนจะมีกิจกรรมเช่นทำเชียร์และแปลอักษรทีนี้หนักก็ต้องค้างโรงเรียนเราคลายเครียดไงดีวะมีสระว่ายน้ำอยู่อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เราก็มันมืดไงสระว่ายน้ำก็ไม่มีเราก็เฮ้ยมาแมนแมนแก้ผ้าโดดน้ำกันอะไรอย่างงี้
แมนแมนแก้ผ้าโดดน้ำกันครัชว่ะ
<laughs> แต่มันพีคคือไอตอนโดดน้ำอยู่ในสระครับเสื้อผ้าเราก็จะกองไว้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้ยินเสียงแบบอาจารย์มาเฮ้ยทำอะไรกันอะเราก็แบบตกใจมากเราก็เลยวิ่งโดยที่ไม่ใส่เสื้อผ้า
เอ็นดู
<laughs>
คืออะไรคือความฝันของโย่งตั้งแต่เด็กๆอ่า
คือรู้ว่าชอบศิลปะ ชอบอะไรก็ได้ที่มันเล่าเรื่องเกี่ยวกับความงามของอารมณ์แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทางเส้นดนตรีเลย
แล้วการที่เข้ามาเป็นนักร้องได้เนี่ยมาได้ยังไง
ก็มีวันหนึ่งที่มันเป็นงานของคณะพี่พึ่งเขาก็เล่นดนตรีไป
อ่า
วันนั้นผมก็นั่งกับเพื่อนๆเฮฮา ดื่มกันบ้างอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยความทรงจำเลือนลางมากแต่พี่พึ่งมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยกูเล่นอยู่ดีๆอ่ะมึงคานจากเวทีมา
<laughs> ไม่ได้เดิน
มาแย่งไมค์กูแล้วมึงน้อง
ร้องเพลงใหญ่เลย
ร้องเพลงใหญ่เลยเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ร้องได้นี่กล้าแสดงออกอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็เลยลองมารวมวงกันไหมก็กลายเป็นวงที่มีผมร้องเพลงพี่พึ่งเล่นกีตาร์คลาสสิกอ้วนเป่าฟลุต
หลังจากนั้นก็เลยมีเป็นวงอาร์มแชร์ขึ้นมา
ใช่ครับคือตอนนั้นแค่ทำเพราะรู้สึกว่าอยากได้เงินเซ็นสัญญากับค่ายได้มา ห้าหมื่น บาทค่า master
เป็นไงบ้าง
ตอนนั้นฝันมากว่าผมจะซื้อทุกอย่างจะซื้อเวสป้าจะซื้อรองเท้าหนังจะบินไปญี่ปุ่น
ในเงิน ห้าหมื่นบาทนี้แหละ
ซึ่งมันมันหมดตั้งแต่ล้ออะไหล่เวสป้าแล้ว <laughs> เรียนปีหนึ่งอะหาเงินเองได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีฮะมันสร้างสปิริตให้อีกครั้งหนึ่งคือตอนที่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ธรรมศาสตร์แล้วเป็นคอนเสิร์ตที่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากขึ้นดนตรีมาปุ๊บ
เออ
ผมยังไม่ทันจะร้องเลยปุ๊บคือทุกคนในฮอลล์ร้องร้องก่อนผมอะซึ่งผมไม่รู้ว่าเพลงมันมีคนรู้จักขนาดนี้อะไรเงี้ยไม่รู้อะไรเลยผมแบบร้องไห้
ร้อง อ่า ยืนร้องไห้
ร้องไห้
นักร้องยืนร้องไห้
<coughs> ร้องไห้แล้วรู้สึกว่าเจ๋งอะ
มันจริงจังอ่ะเออ
มันเจ๋งอะ
ได้ได้รับความรู้สึกที่มันยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยยังมีช่วงติดแตกอีก
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบหลังจากที่อ้วนบอกว่าเฮ้ยไม่ทำอาร์มแชร์ละอ้วนบอกเฮ้ยเดี๋ยวไปเรียนต่อว่ะได้ทุนเรียนศิลปะที่เยอรมันผมก็แบบอ๋อเหรอเหรออืมแต่ในใจก็คิดล่วงหน้าไปแล้วครับว่าเอาไงดีวะเหลือสามคนจะรอดไหมเนี่ยไม่
อ่า
work แล้วมึงแบบหล่อสุดเลยไปเอาจุดขายที่ไหน คือคิดเป็นเรื่อยเปื่อยครับแต่สุดท้ายก็อ้วนก็ไปแล้วก็มีคอนเสิร์ตอำลาเล็กๆตอนนั้นก็รู้สึกว่าโอเคมันคงจบแล้วงั้นเดี๋ยวพักก่อน
คำว่าพักก่อนหมายถึงสามปีที่หายไป
พออ้วนไปปุ๊บเพื่อนก็เล่นกันสามคนแล้วมันมันไม่เหมือนเดิมครับไม่มีแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยคือมันเบื่อครับมันเหมือนมันหงุดหงิดอ่ะมันไม่ได้ดังใจอะไรเงี้ยเฮ้ยอยากจะทำอันนี้เพื่อนก็ไม่อยู่อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ช่วงนั้นจะปล่อยตัวเองอยากทำอะไรทำกินก็กินกินให้อ้วนช่างมันอะไรเงี้ยไว้เขาอะไรเงี้ย
นี่มันอกหักชัดๆอ่ะ
เหมือนอกหักเหมือนอกหักมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ต้องมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับตอนนั้นรู้สึกไปอ่านหนังสือหรือว่าไปค้นงานเก่าๆตัวเองอะไรเงี้ยมันเป็นงาน drawing ครับ
ค่ะ
เป็นรูปม้าเลยคิดว่าเฮ้ยเรามี passion อีกอย่างหนึ่งคือเรายังไม่เคยขี่ม้าเลยเว้ยตอนนั้นก็ขับรถไปไปเจอโรงเรียนขี่ม้าแล้วก็เข้าไปเรียนก็ไม่คิดว่าจะชอบก็แค่อยากลองแต่พอเรียนไปเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าไอ้ตอนที่คนร้องเพลงเราอะ
อ่า
ความรู้สึกนั้นมันคล้ายกันเลยอะไรเงี้ยมันเจออีกโลกหนึ่ง
มันเจอ drive อีกอย่างหนึ่งอืมบทเรียนอะไรที่โย่งได้จากม้าบ้าง
ใช่ครับ ทุกคนจะคิดว่าการอยู่หลังม้าคืออิสระ
อืม
จริงๆมันไม่อิสระครับมันต้องมีสติมีสมาธิ อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราอะจนทำให้คนอื่นข้างนอกเห็นว่าเรามีอิสระทำให้รู้ว่าเออกีฬาขี่ม้ามันสอนเราได้จริงๆต้องขอบคุณ ภรรยาด้วยจริงๆเขาจะคอยอยู่ในตอนที่เราแบบติด
ค่ะ ติด
สุดๆอารมณ์แย่มากตอนนั้น
อ่าอ่า
เขาก็ทนนะครับเป็นผมมาผมเลิกไปแล้ว
โถโถโถ
<laughs> แล้วมีวันหนึ่งที่ผมมองเขาอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำตามใจคนอื่นบ้างตามใจแต่ตัวเองเราจะทำให้คนที่เรารักและรักเราเนี่ยลำบากเราไม่ควรเอาคนที่เขารักเราอ่ะมารองรับอารมณ์ที่มันงี่เง่ามากๆอะไรเงี้ยผมก็เลยโอเคหมดเวลาของผมแล้วผมตอบแทนคุณบ้าง
อืม อืม ทีนี้กลับมาคราวนี้ทำทุกอย่างเลยคุณเอ้ยทำ
<laughs> เหมือนคนบ้า
ละครเวทีเล่นภาพยนตร์เป็นยังไงกลับมาคราวนี้มันเป็นยังไงบ้าง
มันยอดเยี่ยมมากครับมันเหมือนเพิ่งมึงเพิ่งเข้าวงการอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยตอนเป็นโย่งอาร์มแชร์ครับ
อ่า อ่า
ร้องเพลงก็จะมีผู้ใหญ่ที่เขาบอกว่าเฮ้ยไป cast วันนู้นวันนี้ไหม
อ่าอ่า
ก็ไป cast มาบ้างแต่ก็ยังไม่ได้เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ดี
อืม
พอได้มีโอกาสได้เล่นละครเวทีกับ
อืม
ทาง Fat Radio นะครับก็ยังกังวลว่าเฮ้ยละครเวทีเขาล่ำลือกันมาว่า
สุดยอด
มันเป็นแบบยอดแห่ง
เออ
ศาสตร์แต่เขาบอกเฮ้ยมีนักแสดงคนอื่นเนี่ยเป็นนักร้องหมดเลย
เป็นนักร้องอ่า
ไอ้เมื่อยพี่บอยไตไอ้บูซะเลยผมว่าโอ้โหสภาพแต่ละคน
โถแต่ละคน
ถ้าพวกเขาเล่นทำไมฉันจะไม่เล่นล่ะอย่างเงี้ย
เออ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 มันก็ต้องสู้กันนะ
โอเค ก็ลุยครับ
อ่า
ซ้อมเล่นเลิกไปสิ่งที่เหลืออยู่ในความรู้สึกก็คือเฮ้ยการแสดงมันมีเสน่ห์การแสดงมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเลิกคิดถึงไม่ได้ก็เลยลองเริ่มรับละครลองเริ่มรับภาพยนตร์
หนังทุกอย่างที่กลับมาเนี่ยส่วนหนึ่งอย่างที่บอกเลยก็คือกลับมาเพราะอยากจะดูแลผู้หญิงคนนี้ด้วย <laughs> ที่สำคัญโย่งกับก้อยนี่เราถือว่าเป็นคู่รักเด็กแนวแห่งยุค เดี๋ยวช่วงหน้าขอกลับมาคุยเรื่องความรักกันแบบเน้นๆหน่อยค่ะ
โอเค ได้ฮะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
เอาล่ะคราวนี้ขอคุยกันเน้นๆเรื่องชีวิตคู่อัปเดตความหวานกันก่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ หวานไหมก็หวานขึ้นเรื่อยๆพยายามแบบเติมนิดเติมหน่อยอะไรเงี้ยจะได้ไม่เบื่อ
ต้องเติมไว้คบกันมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้สิบสามครับ
ถามนิดนึงว่าเจอกันได้ยังไงสองคน
เราไปถ่าย
หนังสืออ่า
หนังสือนิตยสารแฮมเบอร์เกอร์ครับ
ค่ะ
ความรู้สึกแรกที่รู้ว่าคุณก้อยจะมาเอ้ยอยากเจอเขา
ทำไมอ่ะ
คือตอนนั้นเขาเขาออกอัลบั้มใช่ไหมฮะแล้วมีตรงสไตล์ที่แบบเออเก๋
อ่า อ่าอ่าแล้วพอมาเจอเขาเป็นยังไง
ก็ เจอเขาครับแต่ที่ชอบคือตอนนั้นตอนนั้นเขาจะแต่งตัวลุงลังลุงลังหน่อย <laughs> มีนาฟรีบอลนิดนึงมีดอกมงดอกไม้เสียบคืออีกนิดเดียวก็คือแบบ อยู่แถวนนท์แล้วอ่ะ <laughs> ก็ชอบอุ๊ยสวย
อ่า
แต่ก็ยังไม่ได้อะไรฮะแต่แฟนเขามาวันนั้นแฟนเขามาดูผมก็เลยแบบไม่กล้าคิดไหลไกลครับแล้วก็มีช่วงสัมภาษณ์กันเขาก็คุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันผมก็นั่งฟังเขาพูดก็รู้สึกว่าเขามีทัศนคติที่แบบน่าสนใจก็เลยไปขอเบอร์เขาตอนที่แฟนก็ไปห้องน้ำ
อ่าอ่า อ่า
<laughs> คือผมไปบอกให้พี่แม่บ้านที่สตูดิโอบอกว่าเสิร์ฟน้ำแฟนเขาเยอะๆ เขาจะได้เข้าห้องน้ำ <laughs> ผมก็กินน้ำเข้าไปน้ำเข้าไปเข้าห้องน้ำปุ๊บปึ้งโอเคเอ่อด้วยครับพอดีว่าผมมีโปรเจกต์ผมชอบถ่ายรูปครับหานางแบบอยู่
กินน้ำเข้าไปเออเออ คุณก้อย เออเออเออ ก็อยากจะติดต่อไว
<laughs> อยากติดต่อว่าขอเบอร์ได้ไหมครับ
้ อ่าอ่า
เขาก็ยิ้มเอาโทรศัพท์ไปกดเร็วมากค่ะ
<laughs> แต่ว่าได้เบอร์ไปวันนั้นก็ยังไม่ได้คุยอะไรกัน
ไม่ได้คุยครับเรามีแฟนเขาก็มีแฟนก็
อ่าถูกถูก
ดำเนินชีวิต
กันไป
ของแต่ละคนกันไป
อืม
จนมา ช่วงหนึ่งที่อาจจะเป็นเรื่องจังหวะมันมันดีฮะทางผมก็มันไม่ค่อย
อืม
work
อ่าอ่า
ทางเขาก็อาจจะไม่ค่อย work
อ่าอ่า
เราก็มีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆแล้วเขามีเรื่อง hurt อะไรสักอย่างไม่รู้อะผมก็ไปปลอบไปนั่งคุยเขาพาไปที่ท่าเตียน
อ่า อ่าอ่า
เขาชอบริมน้ำอะไรเงี้ยครับสัมผัสตัวเขาครั้งแรกก็คืออุ้มเขาขึ้นโป๊ะ
โอ๊ย บ้า แต่ว่าที่ตื่นเต้นกว่านั้น คือได้ค่ะมีหนหนึ่งก้อยไปต่างจังหวัดกับทางวงอาร์มแชร์แต่ลืมขอแม่
ใช่โอ้โห
อันนี้ละครมากคุณ
อันนี้คือละครมากครับผมไปต่างจังหวัดกับอาร์มแชร์ทีนี้เขาไม่ได้บอกคุณแม่แม่เขาดุผมก็ไม่ได้ขออนุญาตเพราะผมคิดว่าเขาบอกแล้ว
อ่า เออ เออ เออ
ก็ไปส่งเขาที่บ้านบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
เออ เออ เออ
คุณแม่เข้ามาเปิดประตูโอเคผมก็อ๋อโอเคแม่มาเดี๋ยวหวัดดีแกแกแก ฉันไม่ได้บอกแม่ว่าไปกับแก ปิดไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนผมแอบทำปุ๊บตึ้ง
เข้าไปก่อนเข้าไปห้องน้ำก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ก็ขึ้นข้างบน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่คงขึ้นข้างบนแหละแต่เสียงที่ทำให้ผมใจลงไปในตุ่มคือแม่หยิบรีโมทขึ้นมาเปิดทีวีชิงไหนดูซิวันนี้เรื่องอะไร
โอ๊ยตาย ตัดสินใจว่านั่งดูละค
<laughs> แม่นั่งดูละครตั้งแต่สองทุ่มกว่าๆจนเกือบสี่ทุ่มอะฮะผมอยู่ในห้องน้ำประมาณเกือบสองชั่วโมงคือตอนนั้นน่ะภาพในหัวผมแบบภาพญาติภาพพี่น้องมันไหลออกมา
ร สรุปวันนั้นโดนจับได้ไหม
ไม่ได้โชคดีมาก
แต่ช็อตขอเป็นแฟนก็เด็ดนางคงคอนเซปต์เด็กแนวกันมากนางต้องไปขอเป็นแฟนกันที่แดนเนรมิตน่ะ
<laughs> คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณก้อยเขามีร้านอาหารอยู่แถวๆแดนเนรมิต
อ่า
ผมก็ไปบ่อยช่วงนั้นก็เหมือนว่าจีบอะครับ
อ่า อ่า
แล้วทีนี้มองไปที่ปราสาทแดนเนรมิตเนี่ยก็เลยคิดว่าเออชวนเขาไปดีกว่าคุณคุณจำเจ้าหญิงนิทราได้ไหมอยากไปดูไหมว่าตอนนี้เขายังอยู่ไหมอะไรเงี้ยก็ชวนเขาไปครับเตรียมกล้องวิดีโอไปด้วยถึงห้องไอ้เจ้าหญิง
เจ้าหญิงนิทรา
ก็บอกเองคุณคุณตอนนี้ไม่ได้ยังไม่ตัวเองก้อยก้อยนี่มีอะไรจะบอกแอบรักอยู่นะนี
โอ้
่
เอ็นดู
อย่างนี้นะเป็นแฟนกันไหมตอยก็บอกไปไปไปเถอะค้างคาวเต็มเลย
<laughs> ตกลงไปก่อน ตกลงไปก่อน ตกลงไปก่อน
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเลิกข้างล่างก็ได้อะไรเงี้ย
<laughs> สิบปีณตอนนี้จนมาแต่งงานกัน จากที่เป็นแฟนมาเป็นสามีภรรยามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ความแนวมันลดลงไหม
<laughs> มันโหยหาเวลาที่อยู่ด้วยกันมากขึ้นเจอกันบ่อยๆใช่ไหมครับ
อืม
เรียนรู้กันไปเรื่อยๆมันก็จะมีอะไรใหม่ๆโผล่ขึ้นมาอีกอาการแปลกๆขึ้นมาอีกอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกมีความสุขอะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาที่เราไปเจออะไรที่มันดีๆ
อ่า
work work อะไรเงี้ยเราก็จะคิดถึงเขาคนแรก
อ่า ทำยังไงมันถึงได้หวานกันอยู่ได้ขนาดเนี้ย
เอาอะไรผมว่าอย่างหนึ่งเหมือนเราเป็นเพื่อนกันด้วยครับเพื่อนเนี่ยกับแฟนบางที คนจะแยกกันกับเพื่อนเนี่ยมันจะไม่มีอีโก้กันเรื่องความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยมึงต้องเปลี่ยนตัวเองนะ
ค่ะ อ่าอ่า
เราจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อนายนะมันจะไม่ใช่ละ
ไม่มีเราเป็นตัวของตัวเองเต็มที่
ใช่ กับแฟนบางคนก็จะคิดว่าเธอเข้ามาฉันเข้าไปเราต้องเปลี่ยนกัน
อืม
เธอชอบอันนี้เธอห้ามชอบละฉันชอบอันนี้แต่เธอไม่สบายใจงั้นฉันห้ามชอบละ
อืม
ยกเว้นอะไรที่มันไม่ดีกับ
จริง
กับชีวิตนะครับแต่ถ้าอะไรที่เป็นความชอบส่วนตัวมันไม่ควรเปลี่ยนแต่มันควรจะปรับ
ๆ อืม
ทีนี้พอเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันจะรับข้อเสียกันได้ง่ายมาก
อืม
แล้วมันกลายเป็นเรื่องตลกไปเลยพอเป็นเรื่องตลกปุ๊บก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี่มันก็แค่นี้เอง
จริง อ่า
เราอยู่กันไปด้วยความสนุกเรารับข้อเสียกันไปด้วยด้วยความ
ขำๆ
เข้าใจพอเข้าใจกันแล้วเราก็จะให้อภัยกันทุกอย่างยิ่งเข้าใจเยอะยิ่งมีเรื่องให้ให้อภัยได้เยอะผมว่าผู้ชายชอบอิสระแต่อิสระในความหมายผู้ชายจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการโลดโผนทางเพศเฉยๆคือการที่ได้แบบแฟนตาซี
อ่าฮะ เต็มที่เออเออเออ
โดยที่แบบไม่ได้มีใครมาเป็นเจ้าของแต่ว่าถ้าเราตัดเรื่องนั้นออกไปเนี่ยชีวิตเราไม่มีอะไรเลยนะถ้าเราโลดโผนทางเพศอย่างเดียว เราจะกลายเป็นจ่าฝูงเราจะไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวกับการที่แบบเฮ้ยไม่รู้จะร้องไห้กับใครร้องไห้กับเขาได้คุ้มที่สุดในโลก
อะไรในตัวผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งรู้สึกว่าไม่เอาก็ได้ สิ่งเหล่านี้ตัดได้หมด เรายอมที่จะอยู่กับคนคนนี้ดีกว่า
ผมเชื่อเรื่องหนึ่งครับเชื่อเรื่องเรื่องมุกตลกคือคนที่เข้าใจมุกตลกของกันและกันน่ะ
ของกันและกัน
ในแว็บแรกๆอะไรเงี้ย
อืม
มันจะมีเซนส์บางอย่างในการดำเนินชีวิตคล้ายๆกันจะมี อินพุตในชีวิตที่แบบได้รับเข้ามาเนี่ยคล้ายๆกันคือเหมือนอยู่กับเขาแล้วมันเติมเต็มบางอย่างที่
เออ มากกว่านั้น
อารมณ์แบบนั้นน่ะมันให้ไม่ได้
สิ่งที่อารมณ์แบบนั้นให้ไม่ได้คือ
มันคือความรู้สึกว่าตัวเองทำบุญอะไรมาถึงได้เจอความรักแบบเนี้ย
ปกติเราจะถามถึงความทุกข์ในส่วนของส่วนตัวตัวคนเดียว
อ่าฮะ
แต่จะรู้สึกว่าในส่วนของโย่งอาจจะอยากรู้ว่าเวลาที่ชีวิตคู่มันมาเจอความทุกข์
เจอความทุกข์
เราผ่านมันมาได้ยังไงในฐานะของสามีภรรยา
โอเคเราพยายามมองโลกในความเป็นจริงครับคือคนผิดหวังเนี่ยในโลกนี้มันมีเยอะ
อืม
มากจริงๆซึ่งมันก็แปลได้ว่าความสมหวังมันคือความโชคดีอย่างที่สุดเลยแต่ความผิดหวังมันคือความโชคร้ายเหรอไม่ใช่มันคือความธรรมดามันคือเรื่องธรรมดามากเพราะมันมีเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดไม่ใช่ว่าทุกคนที่ผิดหวังจะเป็นคนที่โชคร้ายหรือทุกข์แต่นั่นคือคุณคือคนปกติมันเป็นเรื่องปกติที่คนเราสามารถพบเจอได้
อืม ปกติ อืม
แต่เรื่องนี้จะทำให้คุณเจ๋งกว่าความสมหวังคือมันคือการฟื้นจากที่คุณคิดไปเองว่ามันทุกข์กลับมาสู่ภาวะที่คุณคิดว่าโชคดีมาอยู่ในกลุ่มคนที่มันสมหวังให้ได้
อ่า
สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นได้แบบนั้นอ่ะมันคือกำลังใจ
อือฮึ
สำคัญที่สุดในโลกครับ
อือฮึ
คือบางทีมองโลกมุมเดียวครับมันก็จะเห็นแค่มุมเดียวมองโลกในมุมผัวเมียกัน
อืม
สามีภรรยา
อืม
ก็จะเห็นสองมุมมองโลกหลายๆคนก็เห็นหลายๆมุมคือการแก้ปัญหาด้วยกันกับภรรยาเนี่ยมันมันดีมากครับบางทีมันอาจจะแบบผิดทางบ้างอะไรเงี้ยแต่เราจะรู้แน่นอนว่าปลายทางมันจะ work ทั้งนั้นที่มันอาจจะไม่
อืม
work ก็ได้แต่มัน work สำหรับเรา
สำหรับเรา
อันนี้มันคำคลาสสิกมากผมได้ยินบ่อยมากแล้วมัน work มากคืออะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันดีหมดเลยมันเป็นครูให้เราหมดเลย
อ่า เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีทั้งนั้น
ใช่ฮะ
ความสุขของโย่งค่ะ ความสุขของโย่งในวันนี้คืออะไร
โห ตอนนี้ผมมีความสุขมากเลยครับ
<laughs>
<laughs> ความสุขคือได้ทำงานที่ตัวเองรักได้รักงานที่ตัวเองทำได้มี แฟน
อืม
ที่ดีได้มีงานอดิเรกที่แบบสร้างแรงบันดาลใจกลับมาสู่งานหลัก
อืม
คือผมว่าผมโชคดีมากผมไม่กล้าพูดว่าไม่กล้าพูดว่าจะขออะไรอีกอ่ะ
อืม
มันมันโอเคแล้วผมว่า
ผู้ชายคนนี้เท่มากดีใจจังเลยที่ได้คุยด้วยขอบคุณโย่งมากค่ะ
ยินดีมากครับ
คือทราบแล้วว่าชีวิตหอมหวานมากจริงๆขอเติมเข้าไปอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะขอมอบผลิตภัณฑ์นมข้นตราพาเลสค่ะความอร่อยมีระดับเคียงข้างคุณฝากไว้ให้ฝากให้คุณภรรยาด้วยคุณเพื่อนของดิฉัน
ช่วยฮะ เย่ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากโย่งขอบคุณที่มาคุยกันวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับผม ขอบคุณมากครับ
Hashtag switch. Hashtag switch.
คุณผู้ชมคะช่วง hashtag cooking class วันนี้นะคะเราจะมาทำต้มยำกุ้งในฉบับที่เรียกว่าย่อยง่ายๆทำง่ายๆเนาะไม่ซับซ้อนมากวันนี้ที่เราจะทำอ่ะเป็นต้มยำน้ำข้นนะ อันนี้คือหอมแดง ในขณะเดียวกันนี้เราก็ต้มน้ำไปด้วยนะคะทีนี้เราก็จะบุบหอมแดงนะคะกับรากผักชีเข้าด้วยกัน ทีนี้สิ่งที่จะทำให้ต้มยำน้ำข้นเป็นต้มยำน้ำข้นก็คือน้ำพริกเผา นมข้นจืดของเราค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้นมข้นจืดตราพาเลสค่ะเพื่อเพิ่มความหอมมันนะคะแล้วก็ทำให้รสชาติอาหารกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะใส่ลงไปสินะ พริกขี้หนูบุบ บุบในที่นี้คือไม่ละเอียด ปุ้ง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  ใส่กุ้ง กุ้งสุกดีเราก็ ใส่สิ่งนี้ลงไป เรียบร้อยค่ะ ต้มยำกุ้ง น้ำข้นค่ะ คุณผู้ชมคะความสุขของชีวิตคู่นะคะ หลายๆคนชอบให้ความสำคัญกับการร่วมทุกข์เท่านั้นค่ะ แต่เอาเข้าจริงนะคะ เราต้องหัดที่จะร่วมสุขกันให้มากๆค่ะ เพราะสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ทำให้คู่รักดูเป็นคู่ที่มีความสุขร่วมกัน ก็คือเสียงหัวเราะค่ะ อย่าลืมหัวเราะกับคู่ชีวิตของคุณให้มากๆนะคะ แล้วก็บ่อยๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของ Hashtag Switch แล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่วันอังคารหน้าเวลา เก้าโมงครึ่งทางช่อง Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เจอกันตอนนั้นก็แต่งตัวช้ามากแต่งตัวแบบผู้ชายสามสี่คนนั่งรอ
ไม่ได้ช้ามันหลายชั้น
ดีไหมเนี่ย ใจหลายชั้นมากเลยแต่พอแบบเออ
เยอะ
รออีกสักหน่อยแต่เขาเดินมาปุ๊บ
เป็นไงเป็นไงโอ้มันใน
อ๋อคุ้มที่รอ
คนนี้เขาเรียนหนังจริงๆเลยทุกอย่างเขาแบบ
<laughs>
slow เลยมะภาพ slow
สโลว์ฮะชิงมีดอกชบาใหญ่มากวิ่ง
ส
<laughs> ใหญ่กว่าหน้า
ชมจ้า
กำลังจะมี side project ของตัวเอง
คือ
ก็คือเป็นอัลบั้มที่แบบที่ที่ไม่ใช่อาร์มแชร์ครับแต่เป็นผมมาทำกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นของตัวเอง คุณออกอะไรสักอย่างกับภรรยาคุณสิชอบชอบ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวชวนเขามาแจม
เออเวลาของสองคนนี้เขาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันนะมันขนลุกอ่ะจั๊กจี้ดีดีคือการเป็นสามีภรรยากันไม่ควรจะมีเคมีอะไรหลงเหลือขนาดนี้หรือเปล่าคะ
Hashtag switch.